Get it on Get it on Get it on
สวัสดี ครับ
แบงค์
ผมมา PDG แล้วก็สกู๊ปแล้วก็แมนแล้วก็แขกรับเชิญคุณเบบ
แบบเทพ1 2 3
4 5 6
ไป อย่าเพิ่งเริ่มนะ
วันนี้เราจะมาปล้นธนาคาร
ใช่ใช่ เราใส่ชุด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เลยครับลูกปั้นวันนี้จะมาเยี่ยมเยียน เอาเลยอย่าเพิ่งเอานะอย่าเพิ่งเอา
เฮ้ย เฮ้ย เอาอะไรอะ
ผมมาช่วยเขาทำงาน
เอาลัด
เออเฮ้ย
เอ้า
ใครโกรธ
ใครเริ่มวะ
ใครโกรธ
แบบเริ่มเปล่า
เริ่มเอง
มอบมอบ มอบ
เอฟมาวางอะตอนนี้เนี่ยโอ้รู้เรื่องเลย
ได้ได้
ออกกล้องออก
กล้องอยู่ไหน ข้างบนกล้องตีไม่ถึงตีกล้องไม่ถึงอ่ะ ยิงก็ได้วะ เอาหักแล้วเนี่ย
ออกกล้องออกกล้อง
โอเค challenge complete
ต่อแบงค์เลยเปล่าต่อแบงค์เลย
Everybody down.
ยังไม่ตายอีกอุ้ยตายยากนะ
Okay, we got the key card.
ไหนนะ
เราได้คีย์การ์ดแล้ว
ตายยากอ๋อตายยากเฮ้ยได้คีย์แล้ว
ขี้เหรอ
โอ้เบ็บได้เนี่ย
ที่เลยได้
เป๊ะ ปาก
เอาเหรอไม่บอก ไม่บอกก็ไม่รู้
เฮ้ย โต้เอาน้ำมันด้วย
I got the drill and one can of thermite.
อ่าฮะ
เอายัง
ไปแล้ว
ไป เอากล้อง
โอ้ยปวด
ออก
เลยเอากล้องออกเลยก็
หัวปวดหัวจริง
เฮ้ยมีคนเดี๋ยวมีคนโตแท่งตำรวจอีก
ๆปวดหัวจัง
Nobody move.
อย่าแจ้งตำรวจนะ
กล้องไม่โดน
200 วิโอ้ my god
มันก็จอดมาอย่างเงี้ยแหละ
ทำไมในหนังไม่จบแป๊บเดียววะ
ไม่รู้
ในหนังใช้15 นาที
หรอ
อ๋อไอ้นี่ก็
เจาะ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 
เอ้ย
Stay down.
เป็นลูกซองเลย
เว็บมึงบ้ามาเนี่ยเอาที่ <laughs> เอาไอ้ถุงยางไว้ข้างนอก
เออเดี๋ยวก็ตาย
เดี๋ยวไม่ได้ถุงยางเฮ้ยถุงยาง
ถุงยาถุงยา
ถุงยาง
พูดให้ถูก
อย่าเติมอย่าเติมงองูเดี๋ยวความหมายเปลี่ยน
อืม อืม โอ้ยิงโคตรอะ
ใจเย็น
<laughs>
อย่าเพิ่งใช้ถุง
Check the windows.
เว็บมึงคนไม่ดีเลยอะ
ทำไมอ่ะ
วางยา
เฮ้ยไปเฝ้าที่เจาะเดี๋ยวพี่ขึ้นไปอันนี้เอง
กลิ่นอะไรหอมกรุ่นวะ
Snipers! Stay away from the window!
โอ้โห โคตรหอม
หน้าบ้าน เฮ้ยหน้าบ้านนี่หอมกรุ่น
ใครตด
ไปเพื่
เลยอะ
ใครตด
หอม
อ
หอมกรุ่นจากเตาเลยอะ
คนจะเบา
อู้
เฮ้ยอะไรมีเครื่องหมายเตือนทำไมตรงนั้น
ไม่ทันหรอก
Tracer's down!
ฟาร์มเฮาฟาร์มเฮา
ไปกด เดี๋ยวพี่คุ้มกันเอง
เอ้า ห้องนั้นก็ไม่บอก
ใครมันพาเอา
แรกด
ถุงพยาบาลมาตรงนี้
ี
เสียง เฮ้ย หมู
ว่าแล้วตำรวจต้องมา มาทำไมครับอกหักครับ มาทำไมครับมาทำไมครับ
ตัวช็อตตัวช็อต
มา
Started.
อย่าช็อตหนู
เจสันนะเจสัน
หนูมาดี ดีโคตรอะดีแตก
เจสันนะเจสันเจสัน โอ้โห
มันกระโดดจังเลย
ใครพ่น
พังไม่ว่าข้างล่าง
พ่นแก๊สพิษ โอ้ยอย่าปิดอย่าปิดอย่าปิดเลยอย่าปิดโอ้
ที่ฟิต
เฮ้ย วางปืนก่อน
Keep it tight. Watch our backs and flank.
กล่องยา
Snipers, away from the windows.
ข้างล่าง
ที่เจาะได้คุณภาพเปล่าวะเนี่ย
Keep drilling, you piece of shit!
เฮ้ยซื้อจากเกาหลีหรือเปล่าเนี่ย
พังบ่อยจัง
โอ้โอ้
ซื้อจากจีนเลย Made in Japan เอ๊ะไม่ใช่ละ Made in China
รู้อ่ะ
ไม่เกาหลีมันโกงช่วงนี้
อือหือ
เอากล่องยาก่อน
ไม่จบ ไม่จบ
Stay down!
ยาเร็วเร็วยา
Stay down!
เยี่ยม ไป ใครได้ช่วยวางกล่องกระสุนหน่อย
มาเอาดิ แถวแถวที่เจาะ
Have a bed right here!
เราไม่มีจริงๆนะ
เฮ้ย
โห แค่กันสี่คนถึงกับต้องเอาฮอมาเลย
อืม
ผมแค่มาซื้อนี้
Easy target.
แย่ แล้ว
This place is awful.
เฮ้ยระวังระวัง
พี่บึ้ง
วิ
บึกมาพี่บึกมาเย้แย่แล้วพี่บึกมา
แล่น แล่น แล่นอกมา
แอนชูด
พี่บึกมาพี่บึก
เฮ้ยยิงกระจกไม่แตก
อยู่หน้า อยู่หน้ากระจกไม่แตกวะ
ตาย
ปะ มันโป รู้เลย
Everybody stay down!
สัมผัสได้ว่ามันโป
มันอยู่เกาหลี
ไป
อีกแล้ว
10 วิ10 วิ 10 วิทำไมวะ
10 วิก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เราจะปล้นแบงค์สำเร็จไหมเรามาดูกันนะครับ
โอ้
นะครับ
Don't move.
แก๊ป
ครับ
แก๊ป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 
เร็ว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  เฮ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปเลย
Go, Hawks. Get
เสร็จแล้วเหรอ
หรือเปล่าไม่รู้โอ้โหเครื่อง
เห็นหรือเปล่า
อู้เสีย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 
เสียอีก
โอ้ เมดอินเกาหลี เรามาซ่อมอะไรกันสามคนวะ
<laughs> คุ้มกันหน่อยดี
ต้องโคโตฮอ
Keep
ไป
เออ
น้องในมายัง
เอา
โอ้โหโอ้โหจริง เอาวิ่งมาสไลด์หนอนตาย
เอามาเป็นพวกดิ ทำไมนี่สีแดง
เอาหลับ หลับอีกเอาหลับ
เฮ้ยมาเก็บ Splinter Cell เนี่ย มันคือมาช่วยอะไร
โอ้โหใครยิ้ง
อู
บูม let's go บูม let's go
เสร็จยังวะเนี่ย
เสร็จแล้ว เอ้ยใครยิงใครยิง เฮ้ยดูแล้วใครยิง นั่นไง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
รู้เรื่องเลย ไปก่อนแล้ว
ไปแล้ว
โอ้โห
โอ้ไม่ไปแล้ว
ลืมไป ลืมไป
เตรียมของก่อน ไม่เตรียมแล้ว ไม่ไหวละ
เพื่อนแล้ว
เฮ้ยใครก็ได้ช่วยยิง sniper หน่อยจะไปเอาของไม่เลื่อนเหลือน้อยน่ะ
ก็เบฟจะวาง ไปถึงอะไรยาว
โอ้
เจ้าคิดผิด
ไม่แล้วไม่แล้วจะตายแล้ว
เอามานี่กันหมดแล้วเบฟเอ้ย
Hey, Jay! Come with me!
เฮ้ยไปจ่อเองเดี๋ยวไปจ่อเอง
จะได้กลัวสิ่งใดๆ จ่ออะไรอีกเบฟ
ติดไงวะ
ไม่จ่อแล้ว
Pour it any night. Everybody, stay the fuck back. The second can of thermite.
โคตรหรูอ้าวไฟไหม้ ไม่
ตรงนี้แอร์เย็นตรงนี้แอร์เย็น
โอ้สบายใจจังโอ้
เย็นเย็นจนไข่สุกอ่ะ
เย็นจับโอ
เฮ้ย Splinter Cell ตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ย
หลบไม่พ้นหรอก
อ้าวแล้วไปยืนทำไมตรงนี้เนี่ย
Walk it off the down.
เป็นเซล
เดี๋ยวอย่า
โอ้โห Spitter Cell Spitter Cell Spitter Cell
เฮ้ยมันเผาสุกยัง
ไข่สุกกันเลยเดียว
โอ้
ใจเย็นใจเย็นด้านซ้าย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 เยอะ
เผายังไม่สุกอยู่หรอก
เฮ้ยโต้วางกระเป๋ากระสุนดิ
ไข่อยู่เลย
นี่ก่อน ไปสองสาม นัด
Extra ammo up for grabs.
ก็ไปดู อู้ อู้ อู้
เอา
ปุ้งเต็มเลย
Should be halfway through by now.
เอฟไปไหนวะ
ตัดโอ้
เฮ้ยอย่าไปไกลจากเพื่อนเดี๋ยวฮิวไม่ทัน
นี่ โอ้ มีใครไม่ยิงมายิงผม
ก็ยิงหมดแหละ
ขวาขวาเยอะ
มาเฟียไม่กลัวแต่กลัวมาเยอะ
พี่เจได้กล่าวไว้
เผาเสร็จยังเนี่ย
เบหรือเกนะ
พี่เบ เออ
โอ้โหผมไม่ค่อยดี
เฮดช็อตสักทีนึง
นี่แหละ
โต้อย่าตดดิ
แบบ
ไม่แน่นชุดทวน
ยิงกาดก่อน
วิแน่นชุดครับพี่แน่นชุดนะ
โอ้
ไหน
แน่นชุด
อัดลูก
เฮ้ย
ซองลูกซองเฮ้ยลูกซอง3 นัดแล้วเนี่ย
ยิงกระจกมันโอเค
เอาเฮ้ยใครดาว
ให้ดาว ดาวทำไม ดาวทำไมอายบ้านนะละบัวน้อง
เอ้ยจะมาช่วยกันทำไม 3 คนเนี่ย
โอ้ยยิงหน่อยสิครับ
จำบุญคุณไว้โต้พี่ช่วยไว้
โอ้ เยอะ
เอ้ยไปเอาเงิน
ไปแล้ว
Get the bags out! Get the money!
เดี๋ยวล่ะ
ไหนวะ
โอ้ลงมาแล้ว
เอาเงิน
เงิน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 
โอ้เงิน
เงินเงินเงิน
All of it!
อ่ะเงินเงินเงิน
เอาเงิน
โอ้กว่าจะหมด
เดี๋ยวไม่ได้โอกาสนี้ โอกาสทองอะไรอย่างเงี้ย
Holy shit! There's lots of it! Grab it, boys!
เออ สี่กล่องแล้วนะ แล้วสี่กระเป๋านะ
อ๋อไว้ใส่กระเป๋านี่หว่าคุณว่าเก็บเองเอา level up เลย
อ้าวไม่อัพเฉย
เลเวลตัน
ไม่มีใครถาม
เฮ้ยเอาเงินให้หมด
เอาเหลือเงินตรงนี้
เอาเอ้ยมันเก็บเก็บเก็บเอ้ย level up เก็บตรงนี้ level up
เงินใครไม่รู้เก็บก่อน
ตรงนี้ด้วยตรงนี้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 
แล้วไงต่อ อ้าว
เยี่ยมเลย
โอ
ดูสิ
้ เยอะ
เอาดูเปล่าอ่ะ
มันตันพี่
ฮะอะไร
ดูกันเปล่าอ่ะ
มันตันพี่มาช่วยหน่อย
พี่อยู่ไหนวะ ผมแหลกอะ
หลุดอ่ะ
Taser spotted.
เออ
We're out of here. Sit down. Double time.
เร็วๆ
ยังหนึ่งเกมไม่จบเลย
เบฟออกไหมอะ
ยังมันหลุดอ่ะ
อ้าว
เอา
เฮ้ยเฮ้ยนี่ระหว่างถ่ายเลยเฮ้ย
เดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัด อุ้ยอย่า ใจเย็น
ใจเย็นเพื่อน
อุ้ย จอซื้อ CPU ใหม่อะ
ไปอัปเกรดให้
ผมแล้ว
level up
จากเวล2เป็นเวล1
แต่ แน่ใจนะว่าอัพ
อันนั้นมันดาวเกต
เบบี้เอากล่องเดี๋ยวเบบี้เอาเลือดดีกว่า
เฮ้ยลูกกระสุนพี่อะ
หาย
ตรงโล่หูโล่สองตัว
อุ้ย อุ้ย
ข้างหลังก็มี
อย่างเลย
เฮ้ยเข้าไป
แล้ว
อย่างวะ
เข้าไปเข้าไปเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในเข้าไปเข้าไป
อย่างวะ
ตบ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 
เอาเอา
ข้างหลังหลังหลัง
เต็มเลย แป้งกูแรงอ่ะ เสื้อผ้า แป้ง
เอาลูกหมดอีก
กิ้งลบทำไม ครับแป้งแรงอ่ะ กิ้งลบทำไม โอ้
Is that all you got?
แป้งแล้วอ่ะ แป้งแล้ว
เงียบกันหมดเลย
Remember to check six.
โอ้โหกลับเลย
เฮลมี
ไอ้บองชาบูไอ้บูชาบอง บูเลยแก
แม่งพูด
ได้
เฮ้ยรีบรีบยิงรีบยิงแล้วรีบออกไปอ่ะ เราต้องรีบไปวางระเบิด อ้าว
แม่งพูดยาว
ใครดาวอีกอะเอาแล้วมึงดาว เรามาดาวเลยตรงนี้
ดาว
ยิงยิงยิง
ยิงแล้ว
ยิง เออดาวตามเลย
อุ๊ยตดตด
โอ้ยอ่ะ
เอาอีกแล้วเหรอพี่ครับ จะทำได้ว่าพึ่งเพื่อนเป็นแบบ
เฮ้ยเฮ้ยย่อลงย่อลงแล้วก็ฮิว
โอ๊ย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  พี่เตรียมตัวช่วยผมด้วยเออ
โอ้ เก็บกดเลยมา โอ้เก็บกดเลยมา
พี่ช่วยผมก่อน ด้านหลังด้านหลัง
เก็บกดเลยมือหรอ
มูเยอะอะ
อย่างเออ
มาทำไมอายบ้านนาระบวดน้อง
เอาลูกกระสุนหมดอีก
ล้ำสุด
ตรงนี้ดักเพียบเลย
ดูมันดักดูมันดัก จะไปหรอกไอ้หนูไปด้วยลูกซองไปแล้วเออ
พี่วิ่งแล้ว
บูม let's go บูม let's go
ใคร
เอา
เอาสิ
สไลด์วะ
เอาสิ
ใครสไลด์วะ
เอาสิ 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 โอ้ชุดเอาสิ เอาสิเจ๊ไป
นี่นะ ไม่ใครดาวพี่โดนัท พี่โดไปดาวอะไรตรงนู้น
ไม่ทันแล้ว
เอา
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยไปช่วยพี่ออกมาดิพี่โดนจับตรงนั้นอ่ะ
อะไรเนี่ยเต็มเลย
ตรงไหนพี่ตรงไหน
เอามันมีคนให้ช่วยไม่ใช่เหรอเมื่อกี้อ่ะ
ช่วยไปแล้วไง
เอา ทำไมพี่ไม่เกิด
กระตุกเลย
ออย
ตอนนี้โคตรอ่ะ
เอา
ช่วยคนละคนไม่เหรอ
เฮ้ยโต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 เร็วไปวางระเบิด
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
โตไปเลย ทางปิด
ไปแล้วไปแล้ว
วะ
ซีโฟ
เรียก
มันบอกว่าให้ระเบิดกำแพงลงไปเลย
คุ้มเลย
ไปให้เร็วที่สุด
ทำไมอ่ะอะไร
ไปขึ้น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 ไป
ข้างบนปะ
ขึ้นไปตรงไป
เอาเอาตรงนี้
น่ะไปปล่อยไอ้นั่นน่ะไปปล่อยไอ้เหลืองๆอ่ะ
วางข้างบน
มันจะช่วยพี่
ไอ้นั่นไอ้ไหนวะ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะน่ะเออไอ้
ปล่อย
พี่เหรอ
ที่นอนอยู่ตรงนั้นอ่ะเออ
ให้ตายเถอะ
แล้วก็ช่วยพี่ออกมา
ไหนอะ
นะพี่ปล่อยละ
โอ้มีจับ achievement
ไป
Blow a hole in this wall.
ไป
C4 เก็บ C4 เก็บ C4 เก็บเอาแปะนี่ว่ะ
Come with me.
เก็บ
แปะ C4
เก็บซะที่ไหนล่ะ
โอ้แปะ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 เรียบร้อย
หนีมาหนี มา
วิ่ง วิ่งวิ่งจะเข้าไปอีก
วิ่ง
ที่
วิ่งเลย
Run boy run
Shit! They're everywhere!
เข้ามา
โอ้
อู้
เยี่ย
อู้ด้านข้างข้าง
คนเขา ใครเปิดอะไรเนี่ย
โอ้
มีตาม
อืม ไปเลยไปเลยเลยเลยเคลียร์เคลียร์
วิ่ง
Down! Stay down!
ดาวจับไว้จับไว้
Downstairs!
ครับ
เร็วๆเวลาจะหมดเหลือ3 นาที
โอ้ยโอ้ย วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งวิ่งเร็วๆด้วย
รันไว้ละ ไว้ทางนี้ดิ
ขวา
โตลงหู
Straight ahead!
level up พอดี
เอามัดดาวอะไร
สอง
To the left!
เปิดสิ
เออ up
There's the ride!
มาเร็ว
ลงที
มาแล้วมาแล้วเร็ว
ลงทีนี่ level up
กระเป๋าอะกระเป๋า yes
อุ้ยเลเวลเกือบ up
ได้เงินมาแค่ไม่กี่หมื่นเอง
สำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับ